สวัสดีครับ จากพี่ภูดลนะครับ ผู้แทนจำหน่ายตรงโรงงานนะวันนี้จะมาแนะนำนะครับ ตู้แช่นะครับ เอาไปแช่เบียร์แช่เครื่องดื่มนะ ขนาด 5 คิวรุ่นนี้นะครับ ตู้ใหม่มือหนึ่งโรงงานรับประกันคอมเพรสเซอร์ 5 ปี ระบบไฟ 1 ปีนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ตู้รุ่นนี้นะครับภายในเคลือบสารพิเศษนะครับ ที่ผนังนะเป็นสีขาวลดการจับตัวของน้ำแข็งได้ดีนะครับ เป็นตู้รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับรูปทรงสวยงามนะครับน้ำยาตัวใหม่นะครับ แผงควบคุมตัวใหม่ล่าสุดเป็นดิจิตอลนะ ตัวนี้แสดงอุณหภูมิเป็นตัวเลขด้วยนะครับ มีไฟส่องสว่าง LED นะครับกลางค่ำกลางคืนคุณเปิดเนี่ยมีไฟส่องสว่างให้นะครับ เอาไปแช่เบียร์แช่เครื่องดื่มนะครับ พี่แนะนำใช้รุ่นนี้ได้เลย ขนาด 5 คิวกำลังดีเลยนะครับ ตัวนี้ประหยัดไฟด้วยนะครับ ใครเอาไปแช่เบียร์นะ มันจุได้ถึง 50 ขวดเลยนะครับ เหมาะสำหรับร้านค้าร้านชำนะครับ โต๊ะสนุกร้านอาหารต่างๆนะครับสนามฟุตบอลพวกนี้นะครับ ใครเอาไปแช่เบียร์แช่เครื่องดื่มนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ขนาด 5 คิวนะครับ มีการบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ โรงงานรับประกันคอมเพรสเซอร์ 5 ปีนะครับ แล้วก็ระบบไฟ 1 ปีนะครับ เป็นแบรนด์ใหญ่แบรนด์ดังด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ ใครสนใจเอาไปแช่เบียร์แช่เครื่องดื่มพี่แนะนำเลยนะครับ ใครสนใจก็โทรได้เลย 092-280-1141 092-280-1141 จัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ